บาทด้วยฉันนึกว่าข้อศอกหมา
เฮ้ย
แรงมากฮะ
มึงพูดเลยอันนี้อันนี้แรงมากเลย
มึง
ไอเวน
อันนี้อันนี้มึงแรงมากนะป้อ
ตะป้อ
อะไรจ๊ะ
และแต่ละจุดที่โดนอำเนี่ยหน้ากูยังฉีดโบท็อกได้
เออ
จ้ะ
ไอ้นี่กะจะให้ฉีดหูเลยไง และใจคอแกเนี่ยข้อศอกฉันจะฉีดข้อศอกให้ตึงเหรอ
นี่ถ้าฉีดหูนี่ฉีดไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยวไม่ได้ยิน
ทำไมอะฮะ
เพราะอะไร
หูตึงไง
โอ้
หูตึงภาษาจีนว่าไงนะ
หีลาง
ไอ้ไอ้ท่านเรื่องมาเนี่ย
ไม่ทะลึ่ง
หูตึงไปว่า
หีลาง
แล้วถ้าเกิดหูไม่ตึง
หีไม่ลาง
อ้าวแล้วถ้าตึงบ้างไม่ตึงบ้างอะ
หีสกปรก มึงมึงเล่นอะไรมึงว่าชอบเล่นทะลึ่ง
โอ้ย เฮ้ย นี่
ไม่ใช่ฮะเล่นผิดแล้วฮะ
มึงเล่นลามกไอ้ขวัญ
ต่อหน้าพระที่นั่งนี่ให้เกียรติข้าพเจ้ากันบ้าง
ใคร
เจ้าพี่รู้ไหมฮะ
ใครเป็นคนเล่นผิด
ล้างบ้างไม่ล้างบ้างอะฮะ
แต่พ่อหรือแกเล่นผิด
เอ้า
เดี๋ยวมึงลิเกบ้านเดียวกันไหมเนี่ย
ตากล้องเขาให้ถ่ายข้างบนกับโซนล่างไม่ต้องยุ่ง
เขาบอกว่าเขามาตามหาคนรักคนรักเขาชื่อมัสวินหญิงที่ชื่อดำดงพอจะรู้จักไหมลูก
อุ้ย
ใครบอก
ตาลอยเลย
เอาละฮะคุณพี่เจ้าภาพขอมา พี่ต้น เอาละ แต่ทำไมมันเหมือนนกสีแหลกแต่วะ
ดำดงฮะคุณแม่ขอมโนราบูชา
เอออะไรเดี๋ยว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 
โอ้ย
อะไรนะครับทางเจ้าภาพของ
เก่ง
ทางเจ้าภาพของอัศวลีลามา
เจ้าภาพขออสุวรีลาฮะ
อะไรนะครับมโนราบูชายัน
มโนราบูชายัน
มโนราบูชา มโนราบูชายันมโนราบูชายัน
เอาละ
ทำได้ทุกอย่างครับเนตรเนตรชนกปรบมือให้กับน้องนุ่นสักครั้งท่านผู้ชมครับ โอ้โห
แม่
เจ้าภาพของพม่าลำขวานฮะ
เจ้าภาพขอมาพม่าลำขวาน
เอาแล้ว
มีขวานทิพย์ด้วย
คนที่เจ้าภาพบอกขอลำสุดท้าย ขอทะแยมอน ทะแยมอนในเว เฮ้ย
แม่งเพี้ย
โอ้ยทะแยมอนเป็นมันออกเครื่องเว้ย
บ้าทั้งโรงแล้ว
แล้วกูจะฟังใครสิ
จ้า
ไม่นี่บอกทะเยมือลงก็ตีฟางเลยกู
มันเป็นทะ
อ่า
หัวหน้ายี่นั่งยิ้มหัวเราะอยู่พาคุณ
เยม
กูชอบเวลาพวกมึงทะเลาะกันวะ
แม่มึงน่าชอบใจกูเหนื่อยเลย
ฮู ฮูฮู
เขาตีนะไม่ใช่ฉัน
ฮูฮู
ดำดง เจ้า
เขาจะค่อยคุยกันนะ ไปคุยแต่คนอื่นก่อนไป
โอ้ยเดี๋ยวนั่งฟังคำถามนั่งฟังตั้งแต่ว่าฟังคำถามฟังตั้งแต่ว่า
เย่
โอ้ยเดี๋ยวนั่งฟังคำถามนั่งฟังแล้วฟังคำถามนั่งฟัง
อะไรเดี๋ยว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  มึงร้องอะไรไอ้ป้อ
หลังๆไม่รู้เรื่องแล้ว
หมอลำหมอลำ
อ๋อ
ร้องอะไร
ดำดง ข้าเคยเจอกับเจ้า เมื่อยามที่ข้าไปประพาสป่า
ตามนั่นแหละ
บัดนี้ เจ้ามาหาข้ายันในวัง
เอ๊ะ ทำไมเสียงมันเปลี่ยนวะเฮ้ย
ดำดง เจ้าเหนื่อยหรือเปล่า
คุยตั้งโอ้ย
แล้วเจ้าเดินทางมาเนี่ยเจ้าเดินทางมากับใคร
มาคนเดียว
มาตั้งแต่เมื่อไหร่
มาตะกี้ถึงนั่นแหละถึงก็เห็น
แล้วเมื่อกี้นี้เจ้าไปนอนที่ไหนมา
นอนแค่ไหนก็ช่างมันเถอะมันผ่านมาแล้ว
ไม่ใช่เหรอ เจ้ามาหาข้า
เออ
ข้าเห็นในความพยายาม เจ้ามีเป็นเครื่องยืนยันนั่นคือแหวน
นี่คือแหวนธรรมรงค์วงมั่น
แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆ แต่แหวนวงนี้ข้าให้อินทิราไว้ ถ้ามาอยู่ที่ดำดงแบบนี้
แสดงว่าคดี พลิก
โอ้โห
โอ้ยหัวหมอสุด
แหวนมั่นวงนี้
ครับ
ข้าให้อินทิราไว้แต่มาอยู่ที่ดำดงถ้าเป็นแบบนี้
ถูก
ๆคดี
พลิก
พลิก
หัวหมาสุดๆ
เออ
ดำดง
ฮะ
แหวนมั่นวงนี้
ครับ
ข้ามอบให้อินทิราไว้
ถูก
แต่มาอยู่ที่ดำดงแบบนี้
ใช่
ถ้าเป็นแบบนี้คดี
เอาละโอ้โห นี่ของแท้ เฮ้ยโอ้โห
เรียกพี่แล้วน้อง
เฮ้ย โอ้โห ฟาบาท ยายคนนี้เอาล่มจิ้มฮู้ฮู้
ดำดง แหวนวงนี้ข้ามอบให้อินทิราไว้
ถูก
ถ้าเป็นแบบนี้
คดี พลิก
โอ้โหไม่ยอมกันเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ยนอนแล้วสุด
พอแล้ว
สนุกจริงๆเลยเว้ย
พอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
โคตรปลดปล่อยเลยว่ะถ้าเป็นแบบนี้
ไม่ไง คดีพลิก
โอ้โห
เฮ้ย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 หล่อเท่สุดๆ
คดี
พลิกเอ้าคู่กันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 
คดี
พลิกเอ้าเอ้า ไป
หนุกเลย
ผ่านหน้าไปนิดเดียวเองฮะ
ดำดง
อย่าเก็บอาการ
บัดนี้เจ้าเข้าเข้าสู่วังของข้า
ตาโตใหญ่แล้ว
โอ้โห
ดำดงตาโตใหญ่แล้ว
เอาแล้วมันขึ้นกระทิงแดงแล้ว
กระทิงแดง เป็นไรฮะ
ปากสั่นใหญ่แล้วลูก
เหนื่อยเหรอฮะ
เป็นไรลูก หนูโมโห ปากสั่นใหญ่แล้ว ปากสั่นใหญ่แล้ว
ดำดง
คดี
ไม่มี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 หลอนไปแล้ว
เดี๋ยว ดำดงดำดงน้องดำดงครับ
หลอน
ถ้าสมมุติว่ามีคนให้สองพันนี่เต้นคดีพลิกอีกทีไหวไหมครับ
ไหว
ผมไม่เชื่อ
คดี พลิกเอ้า
โอ้โหนี่ของแท้
เออ
เออเดี๋ยวแต่ว่าเต้นแล้วแต่สองพันไม่มีแล้วนะครับ
โง่ แทนที่จะได้มาก่อนแล้วค่อยเต้นอีบ้า
อีหน่าโง่
ท่านผู้ชมต้องจัดแล้วครับเจ้าภาพอยู่ไหนต้องจัดแล้วครับ
จะพาไปไหนครับ จะพาไปไหน
เจ้าภาพคนใส่แว่นน่ะเจ้าภาพ
เนี่ยถ้าเกิดเจ้าภาพไม่อยู่นี่คดีพลิกจริงเลยนะ เงินเงินอะไรก็ไม่
ดำดง ข้าขอดูแหวนหน่อยสิ
คุยกับคนอื่นเบิ่งก็ได้เว้ย
เอา
เรียกเป็นอยู่ชื่อเดียวเดี๋ยวกูเปลี่ยน
อันนี้คือแหวนใช่ไหม
แหวน
ฮะ คุณพระช่วย
โอ้โห
ฮะ คุณพระช่วย
เจ้าภาพอยู่ไหนครับ
เอาเลยตอนนี้ถ้าเกิดเจ้าภาพหอบเงินหนีแล้วใครก็ช่วยไม่ได้แล้ว
เฮ้ยเขามีสองคืน
อ๋อพรุ่งนี้คืนหนึ่ง
ฮะคุณหาหา
เอา
หาทำไมอ่ะ
เปล่าฮะ
เก็บ เอ้า
คุณพระช่วย
หนูเสียงตะป้อลูก
หลอนหมดแล้วอีบ้า
ไม่ได้เสียงแนทลูกใจเย็นๆนะลูกนะ
หลอนแล้วฮะหลอนแล้ว
เหนื่อยไหมลูก
เฮ้ยไอ้ฉากนี่มันจบยังไงนะ
เอา เฮ้ยเล่นทุกคืนมันลืมเลย
ทุกอย่างมันเป็นไปตาม
กูลืมกระเด็นหมดเลยเว้ย
เล่นจนจะเป็นบ้าแล้วฮะ
เดี๋ยวนี่ไงเดี๋ยว มองมองมองแหวนพอมองแหวนเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็หนีไปแกต้องให้แหวนเขาดู
เก่งจังเลย
โอ้ย ทำไมกูคันตีนเธอ
ดำดง
เออ
จะเปลี่ยนชื่อได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
ไม่ได้
เรียกแทบเลยดำดงดำดงนี่ที่รักจริงเหรอวะ
ใช่
เอ
เฮ้ย
มึงเป็นบ้าอะไรเนี่ยไอ้เติ้ล
มึงนี่ไปโย่ ไอ้เติ้ลนี่ก็มันอยู่เฉยๆดิไอ้เติ้ล
เหลวเป๋วไปหมดแล้วเนี่ยพวกมึงเนี่ย
เออ
ไม่มีใครดีเลยฮะท่านรองไม่มีใครดีเลยฮะ
เอ้า
เอาตายแล้วมั้งฮะ
อ้าวเสด็จแม่กูเป็นไร
โอ้ย เออองค์หญิง
ขำค้างแล้วฮะ
เก็บเยี่ยวเยี่ยวแตกไหม
อ้าว
อ้าว
ใส่แบบเพิดไปแล้ว
อ๋อ
เออเจ้าก็ใส่เป็นเพิด
เรียกฉันว่า กลิ่นพกุลดามาศ
โอ้โห ดำดง
เออจ่าไงก็ได้
แหวนวงนี้ เป็นแหวนของข้าอะไรอ่ะใครขำอะไร
เอายายคนนั่นแกยังขำไม่อิ่มนิดนึง เขาละขำแล้วแกยังขำอยู่เลย
เยี่ยวแตกแล้ววะ
ขำเอามืออุดเสียงไว้ด้วย
เอ้าแล้วไปบังคับเขาทำไมล่ะลูก
จะได้เข้าเรื่องไงฮะ
ไม่ใช่เขา
จะได้เข้าเรื่อง
เขาใส่ฟันปลอมเดี๋ยวฟันปลอมร่วงลงคอ
ดำดง แหวนวงนี้เป็นแหวนของข้ามัสวินจริงๆ แต่ว่า ข้าไม่ได้ให้กับดำดงไว้ แหวนวงนี้ ข้ามอบให้หญิงที่ชื่อว่าอินทิรา ข้าอยากจะบอกเจ้านะ จะรักใคร รักคนที่มันเหมาะสมกับเรา ผู้หญิงที่ข้ารักไม่ใช่เจ้าดำดง แต่คืออินทิราคนเดียวเท่านั้น
มาสวิน
ไป กลับ
สมน้ำหน้า รักมาตั้งนานรักน้องมานานตั้งแต่นุคานตั้งไข่ แอบรักคนดีตั้งแต่ ยังไม่ใหญ่ สมน้ำหน้าไม่มีใครช่วยขายสบู่แล้วมึง บอกไปคนเดียว